เรากับพี่โมดจะได้เจอกันไหม วันจันทร์นี้เรากับพี่โมด จะได้เจอกันไหม ไม่ได้เจอจ้ะ ไม่ได้เจอขึ้นไพ่ปฏิเสธอย่างแรงอะเรารู้จักไพ่ใช่ไหมนี่ปฏิเสธคือ Tower เฮ้ยจริงๆจอเนี้ย จอของออยเนี่ยอาจารย์ต้องจับไพ่จิ๋วให้นะแต่อันนี้ก็คือไพ่ใหญ่มากเลยอะ สวัสดีชื่ออะไรเนี่ยหมุยเหรอ เออเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาตอบนะถามไปก่อน อ่ากิม เขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับเราไหม โอเคอันนี้นะจอนี้ เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยกับเราไหม เอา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  เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับเราไหม อืม อาจารย์ว่า ขึ้นเป็นไพ่ปฏิเสธนะก็เป็นสามดาบปักหัวใจด้วยมาปิดเนี่ยมันคืออาจารย์ว่ามันมี มีเรื่องของรักสามเศร้าที่เจ็บปวดไหม เออมันมีปัญหามันมีปัญหาเจ็บใจเจ็บในใจอย่างหนักกระทบจิตใจกันนะนะ อาจารย์ก็จะ อ่ะอาจารย์ให้ดูสองใบได้แต่ใบเนี้ย มันให้ดูได้นิดเดียวอะเพราะว่าเดี๋ยว เอ ไอ จะจับ เป็นสามดาบ ของกิมนะ